เปิดปกตินะตอนแรกเมื่อกี้ลุงเขายักคิ้วใส่กูเขาก็จะกระตุกหนวดข้างหลังแล้วไอ้ตรงจอนนะ
รับหลังไอ้เหี้ยรับหลัง
ล่องกระตุกหนวด
ชื่อจะกระตุกหนวดเลยเหรอ
เอาตอนนี้ JK เขาไม่มีแก๊งแล้วไม่ใช่เหรอ
มี
มันโอ้ยพี่อะไรก็เกิด
ถ้ามีเขาจะไม่ปล่อยให้ลุงอยู่คนเดียวหรอก ยิ่งคนแก่ด้วยกูชอบเก่งกับคนแก่
แล้วทำไมพี่ไม่เห็นเก่งตอนอยู่ต่อหน้าเขาแบบเมื่อกี้
กูเกรงใจพี่เปาถ้ากูทำอะไรลงไปกูกลัวเกรงใจพี่เปา
อ๋อไม่แต่ผมเมื่อกี้ผมนึกว่าอาวุธจะหายแล้วด้วยเมื่อกี้ เขาตึงด้วยเดี๋ยว
นึกว่าตัวจะโล่งแล้ว
เสียเขาเหมือนเพิ่งตื่น
ใช่ มึงเห็นไอ้ตรงจอนของลุงแม็กป้าไอ้ตรงจอนไอ้ตรงข้างหลังอ่ะกูอยากกระตุกรถหนวดลาดไซอ่ะ บ้าน LK อยู่ไหนวะ
เอ้ยผมเคยไปนะมันอยู่ข้างหลังเวทีอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
แต่งเวที
มันมีบ้านกับเขาอยู่ด้วยเหรอวะน่ะ
นี่ตรงนี้ผมมาให้
บ้าน LK เหรอ
ผมไป
เปลี่ยนจาก LK เป็น LM แดงเล็กได้ป่ะ
ไอพี่ดูคาเมลไม่ใช่หรอ
ไม่พี่จะไปสั่งอันนี้ใช่ ร้านข้าวที่ขายบุหรี่ LM แดงหรือเปล่าครับ
ผมไม่กลัวอะไรเลยผมกลัวโดนใบด้วยแหละเขามี story อยู่ไง
ไม่โดนไม่โดน
ชัวร์นะพี่
เออ
ไม่โดนไม่โดน
บูพี่ขอน้ำแข็งหน่อยดิ น้ำแข็งก็ น้ำที่ไม่ใช่น้ำส้มอ่ะ
ไม่เผื่อเราไปอยู่กลางวงล้อมไงเผื่อเขาตีกันพอดีไงตอนนั้นอ่ะ
เข้าไปตอนที่มันเงียบๆดิ
อยากกระตุกจอนหนวดลาดไซอะไรเงี้ย
ดึงพี่ดึงดึงดึง
มันก็หนุกเนาะถ้าแบบอย่างเงี้ย หนุกอีกแบบ
ชิวไงมันชิวไงพี่มันทำได้เรื่อยเปื่อยอ่ะ
อันนี้มึง mark แล้วใช่ป่ะหรือมึงยังไงเนี่ย
ไม่มันขึ้นทางนี้ไม่ได้
รอครับรอ
นี่ไงข้างบนนี่ไง
มันเข้าตรงนี้พี่ตรงนี้มันไอ้นี่อันนี้มันเวที
ไปตามถนนต้องไปตามถนน
ไปข้างบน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 
ไม่เหมือนมันจะเอา
เดี๋ยวผมมาแล้วไป
เราก็ต้องปลอมตัวเลยเหรอ
ปลอม
ไม่ปลอมไปเลย
ไม่ต้องปลอม
ขึ้นนี่พี่ขึ้นนี่ขึ้น
เย้
ผมว่าผมไปแล้วผมโดนบ๊อบบี้ขี่ละแทงอ่ะ
นี่เอ้ยแต่ตอนมาผมโดนไอเบลชนนะผมโดนไอโนเบลขับชนนะ
ไปบอกเลย
เราไปก็อยู่พี่เราไปถามตรงนี้ป่ะ
ไปซื้อเรื่องปะล่ะ
สภาพไปซื้อเรื่อง
พี่ไม่ต้องหรอกผมมีเรื่องอยู่แล้วไปบิดพวกมันอ่ะ
ยังเสียวแทน
มึงไปบิดไว้หรอ
ใช่
พี่เปาล่วง
พี่เปาล่วงพี่
เอาชนทำไมอะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ฮัลโหลชนทำไมชนทำไมแล้วขอโทษไม่มีหรอเฮ้ย ชนทำไมเอ้าแล้วยิงเพื่อ
ยิงด้วยเฮ้ย
โทษไม่มีสักคำ
ไอ้เฮียอยากจะโชว์ไอ้เฮียอยากจะโชว์พาว
เฮียอะไรปะ
เฮียอะไรปะ
เฮียอะไรปะนี่มีเฮียอะไรปะ
ลงเลยปะพี่ลงเลยปะล่ะ
เอาไหมล่ะมันก็ลงมาดิมันก็ลงมาดิ
มาดิเสื้อขาวควรนึกว่าพวกมันดิ
พี่ไปหน้าบ้านแม่ง ว่างเดินละ
ไอ้เฮียเราจะไปทำงานไอ้เฮีย
ไม่อะไรปะครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เฮีย
อันนี้เห่อเหรอครับเนี่ยหรือว่าไงครับเนี่ย อยากมีบทจัดเลยเนี่ยดูจากทรงเนี่ยครับ เอาเหลืออะไรอ่ะเฮ้ยเหลืออะไรจะไปทำงาน
เรืออะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเรืออะไรอ่ะ
เรืออะไรอ่ะ
อยากมีบทจัดเลยนะอยากมีบทจัดเลยนะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เออเหลืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นพี่เปาอยู่หลังรถอะครับ
เรืออะไรอ่ะเหรอ
ใช่พี่เปาบอกพี่เปาบอกหน่อยเลื้อนทำไมอ่ะน้องบอกหน่อยเลื้อนทำไมอ่ะ
ว่าต้องให้พี่เปาเฉิดแล้วล่ะ
วาย
พี่ไปหน้าบ้านไปเลยพี่
เฮ้ยเอาดิใครอ่ะ
ไปยืนสูบบุหรี่หน้าบ้านมันอ่ะ
มันบอกเป็นที่สาธารณะดิ
อีสโมกอีสโมก
ตีแป๊กใครวะ
ดีไปดิ แล้วใครวะ
ไอ้ตอนมึงจะเล่นเลยเหรอ
ไม่จะซ่อมจะซ่อมจะซ่อมการพวกมันมา
ลงดิครับลงลง
ซ่อมกัน
ลงแล้วลงแล้ว
ทุกคนมันดี
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเราแค่ได้ล็อกปะเนี่ยคันเทาอะ
มาขึ้นมา
เอาไปต่อ
ผมนั่งหลังให้พี่เปานั่ง
ได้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 
เชียร์ดีจีดิให้มันหัวร้อน
อีโมกเลยพี่อีโมกลงไป
ปั่นมันไงลุงแม็กบอก
อีสโมกเลยพี่อีสโมก
เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปจอดเลยพี่เข้า
เอามันได้เหรอ
มาเลยผม
เข้าไปได้เข้าไปได้
เดี๋ยวมันขังเราไว้ในบ้านเกลื่อนอีกนะเปื่อยอีกนะ
ไม่ได้เข้าไปข้างในดิ
น้ำมันกูหมดเนี่ย
กูพี่สภาพบ้านมันยังไม่มีประตูตั้งน่ะ
สภาพมันบ้านไม่มีน้ำมันเหรอวะไอ้เหี้ยปั๊มน้ำมันอ่ะ
ปั๊มมันไม่มี
บ้านโง่ๆอยู่เลย
ไม่ได้จ่ายเขาไว้
เขามีเรื่องอยู่เปล่า
เขาไม่ได้ขุดบ่อหรือเปล่า
พี่กูตกพี่
เชื่อ
ตัวทีน้องไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
ไม่เป็นพี่
เฮ้ยดีจีอยู่ได้
พี่ลงเหรอ
ลงก่อน ถามปั๊ม ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีอันนี้ไหมครับอันนี้ใช่ครูพิงค์ป่ะครับ
บ้องครับบ้อง
มีอันนี้ป่ะครับไอ้ที่เติมน้ำมันนะครับ
มีอยู่ครับมีอยู่ มี
เติมให้หน่อยได้ไหมครับ
มาได้
คอมครับ
เอาสายฟ้า
ใช่อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ยดีจีป่ะครับ
ใช่ครับ
เอาแม่งให้หนักเอาแม่งหนักๆเลยนะไอ้พวกที่เนี่ยแม่งเหลือนพี่
เออจริงจริง
โอเคเหรอ
นะครับ แม่งมันก็เหลือนทุกตัวไอ้พวก LK อ่ะ
มันด่าผมเหลือนอ่ะ
ยอมได้ไงเอาแล้วมันไม่ตีเหรอครับยืนคนเดียวเนี่ย
มันตีไหมล่ะ
ฮะ
แล้วเห็นมันตีไหมล่ะ
พวกมันก็ยุมุด
อันนี้อยู่ดีจีไม่ใช่เหรอครับเขาไม่ตีเหรอครับ
แล้วเห็นมันตีไหมครับมาหน้าบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
โอ้ย แล้วมาคนเดียวเหรอครับ
มันกลัวนะครับเนี่ย
กลัวจัดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย1 ต่ออะไรเนี่ย1 ต่อ 40หรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลครับฝากดูให้หน่อยนะครับไอในลูกตาในแก๊งมันทุกคนนะมีพวกตาขาวเปล่า ถ้ามีตาขาวนี่ไม่ต้องห่วงเลยเขาว่ามีฉายาครับขี้ขาดตาขาว
อ๋อ
พี่โชว์สักรอบเลยพี่แบบ1:20อะไรอย่างเงี้ย
มันมาแม่ดูดิอยู่หน้าบ้าน
เย็นเลย
ขอดูบุหรี่โชว์ได้ป่ะพี่ขอดูบุหรี่โชว์หน่อยได้ป่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ไอ้จริงเว้ยไปหนึ่งคนจริงว่ะไอ้ต่อดูดิ
ดูดิแม่งเก่าจัดเลย
ดูดิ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 
โหจัดอะ
ครูพิงค์เหรอ
เหมือนครูพิงค์จัดอะ
ใช่ใช่ใช่จานพิงค์ใช่จานพิงค์
ไม่เขาเป็นพี่น้องกันพี่เปา
อ๋อไม่ใช่
คนนี้ชื่อบ้องคนนี้ชื่อบ้อง
อยากโดนอุ้ม
อ๋อชื่อบ้องเหรอ
ปืนบวกห้าอยาก
ไม่แล้วไม่พี่แล้วทำไมเขาไม่บุกวะ
นั่นดิ
มันก็อยู่เขาอยากเล่นแฟร์ไงเขามาหาถึงหน้าบ้านแล้วแต่แม่งกลัวจัดเลยอะ
อ๋อทำไมไม่เล่นอ่ะ
ใช่ไหมครับคุณบ้องเขากลัวจัดเลยใช่ปะ
คุณบ้อง
เอางี้ครับเดี๋ยวผมให้คุณโชว์อ่ะคุณเดินไปคนเดียวได้ไหมกลางวงล้อมเนี่ย
อยู่ข้างหน้าก็พอครับเดี๋ยวโดนบุกลุกบ้าน safe ด้วยฮัลโหลครับ
ต้องทำยังไงอ่ะ
อันนี้พวกพี่ดีจีเปล่าครับ
ลุงแม็กจะให้เงิน
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ดีจีเอาไงต่อครับผม
เขาไม่ลงมาเล่นเลยเหรอครับพี่หรือว่าไงอันนี้ผมไม่ได้มั่วลีนะ
เขาโดนล่ามโซ่อยู่ครับ
อ๋อ
ล่ามโซ่คืออะไรครับ
ไอตัวตุ๊กตุ่นน้อยๆที่อยู่ข้างหลังเขาไอตัวแครอทเอ้ยอะไรนะ ไอตัวไอแมวน้อยอะไรนั่นหรือเปล่าครับที่อยู่ข้างหลังอะโดนล่ามโซ่ไว้อยู่
เอาดีจีครับเพื่อนคุณโดนเอาศพเข้าไปในบ้านแล้วอะครับสองคนเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับ
ปล่อยไปเลย
ตั้งใจครับตั้งใจ
ฮัลโหลครับพวกพี่ดีจีผมฝากดูไอในแก๊งมันด้วยนะที่มันจะมีคนตาขาวๆอ่ะไอ้นั่นน่ะมันขี้ขลาดตาขาวใช่ครับ หรือว่าไอคนที่มีผ้าอ้อมติดตรงปากด้วยก็ดีครับ
หรือว่าครับ
ผ้าอ้อมติดตรงปาก
นั่นแหละครับไอพวกใส่ผ้าอ้อมหัวงอกนะครับ
ไม่เมื่อกี้มันเปิดเรานะพี่เมื่อกี้
อยู่ดีๆแม่งอย่างเหลือเลยผมขับรถจะมาฟาร์มใช่ปะแม่งชนปั๊มพวกผมอ่ะ
ไม่ให้ผมเป็นกำลังเสริมให้ป่ะครับ
ตรงเดินจริงตรงเดิน
ผม SMD นะครับ
เย้
พี่มานี่พี่
อะไร
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โดนพี่เดี๋ยวโดนพี่เดี๋ยวโดน
อะไร
หาตีเนี่ยตรงนี้อีกแล้วดูทรง
ก็มันเปิดมันชนพวกเราก่อนนะพี่
ไอ้บ้าเปิดเลย
มายิงล้อก่อนครับ
เอาเลยแต่บ้าไปพี่เชียร์พี่เองน้อง
ได้
อย่างนี้มันตีได้เหรอถ้ามันชนเราอ่ะ
เต่าตีได้ดิพี่มันเปิดพวกเราก่อนอ่ะ
มันหมันน่ะ
ไอ้ตอนมึงว่ากูหัวแครอทเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
สาว
ไม่ใช่พี่ ไอ้เหี้ยบ้านอย่างสวยอะไอ้เหี้ยดูดิ
เอาไปเขาไม่เข้าว่ะ
กลัวไงพี่ หัวหน้ามันกลัวหัวหน้าแก๊งมันอ่ะ
จะโดนไปพัดปัดหัวไหมน่ะ
เอาสวัสดีลุงงอกสวัสดีครับ
เอาหมอแล้วนี่หว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ชุบใครอ่ะ
ชุบพี่ซิลีนครับ
ซิลีน
ชุบดินหรือเปล่า
อันนี้แก่จริงๆหรือว่าแกล้งทำเสียงแก่ครับเนี่ย
เอานี่
โอ้โห
ผู้สามกาชุบเลยตอนนี้
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไหนพี่วิลเลียมบอกว่า
อันนี้กลัวจัดเลยเนี่ยไอ้เฮียไปหาไปมีไปยอมแพ้เขาเถอะเฮ้ยเล่นอยู่แต่ในบ้านไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
เดินเข้าไปบอกเลยไหมพี่ตอนแล้วเดินเข้าไปพูดเลย
พี่ซีรีเป็นไรอะเมื่อกี้นะ
ขับรถ
ไม่ถามตัวเองถามตัวเอง
ขับรถไปไหมขับรถไปไหมล่ะ
ไม่
ไปเดไปเดไปเด
ขับรถไปไหนอะเดินไปเลย
มันทำอะไรเราไม่ได้นะ
ทำไมเขาไม่ลงมาทำไมเขาไม่ลงมาไม่เข้าใจ
มันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ปะ
คน
ใช่อะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันหวั่นไงมันหวั่นไง
เออเราไม่ได้ตีกับมันนี่มันจะทำอะไรเราได้อะ
มันยิงเราก่อนอ่ะ
ยิงก็เอาดิพี่รออะไรอะ
เอาก็บอกมันดิมันยิงทำไมอ่ะไอคนที่ใส่ผ้าอ้อมปิดปากอ่ะ
เออ
หัวเรือเขาหัวเรือเขา
ฮัลโหลครับ ไอ้นี้แก๊ง L อะไรนะครับจำไม่ได้ครับพอดีว่าผมเห็น
แอลโรบิก
อ๋อแอราบิกเหรอครับ
แอลโรบิกก็อยู่ในบ้านอะ
แล้วผมอยากถามนะครับว่าผมจะไปฟาร์มกันนะแล้วเป็นอะไรมาขับชนแล้วมายิงยางนะครับ
ปัญญาอ่อนแล้วผมไม่ได้ยิงยางนะครับอันนี้ปัญญาอ่อนแล้วอันนี้ปัญญาอ่อนแล้วนะครับอันนี้ปัญญาอ่อนแล้วนะครับผมไม่ได้ยิงยางนะครับ
ยิงยางครับ
หมาเฮีย
ตอนเป็นอะไร
ต้องการอะไรอ่ะต้องการอะไรอ่ะ
อะไรครับ
สายฟ้าเป็นไรเนี่ยสายฟ้าเป็นไรเนี่ย
อ้าวล้มไหมอ่ะวูบบ่อวูบบ่อง่วงก็ไม่บอก
เขาเป็นอะไรวะ
กูอยากเลยครับเอาออกมาว่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยบ่น
แก๊งก็แตกเอามาใส่กันไปเลยเอามาใส่กันไปเลย
อย่าเปิดกระโลโกโซว่ะไอ้เหี้ย
ตัวมึงเองเถอะ
ตีนไปแก๊งแตกไปกระตีนไป
เฮ้ยไม่เอาไม่ร้อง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 ร้องอะไรอ่ะอะไรแตกอะไรปะแตกอะไรปะ
ตอนไม่มีบทเลยมา
พี่ตอนโชว์
ฮัลโหลครับอันนี้มาเตะถึงในบ้านเลยเหรอครับเนี่ยอ้าวมายิงได้ไงอ่ะ
เอา
มาดิมาดิ
มันยิงพี่ตาย
ยิงได้ไงเนี่ย
เอาแม่งดิ
ไปทำเกินไปละ
แทงแม่งเลยปะอยากแทงวะอยากเล่นเอาปะเอาปะเล่นปะ
เราเปิดพี่เราเปิดเราเปิด
พี่จะเล่นเหรอ
มันยิงกูอ่ะ
ให้ดีจีเปิดแล้วค่อยตาม
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ใจเย็นดิ
ดีจีเปิดเราตามเลย
เล่นได้เหรอมันยิงเรา มันยิงเรานะ
แต่ก็มันยิงเราไงก็เล่นเนี่ย
ที่นี่ไม่มันไม่เหมือนที่นู่นใช่ปะ
จัดไอ้เหี้ย
พี่ปาไปนั่งในพี่
ยิงได้ทั้งวันยิงได้ทั้งวันขึ้นได้ทั้งวัน
เปิดได้ไงสายฟ้า
เอ๊ะ
รออะไรอ่ะ
ไอ้นี้เดี๋ยวจะไปถามมันอันนั้นผ้าอ้อมผ้าอ้อมหรือว่า
พี่ปาว่าไง
ไปดีไป
ไป
ฮัลโหลครับคนที่หัวงออันนั้นผ้าอ้อมหรืออะไรครับที่ติดปากอยู่ครับซักบ้างนะน้ำลายเต็มปากเลยอ่ะ
พอเช็ดคำ
พี่เดี๋ยวของมันขึ้น
บูดติดอ่ะ
เดี๋ยวของมันขึ้นเดี๋ยวของยืด
ไม้พูหรือไม้
อ้าวทำไมเขาบอกโดนใบสรุปโดนใบหรือไม่โดนเนี่ยสายฟ้าโทษครับโทษครับ
ไม่ถอย
ฮัลโหลพี่ชายพี่ชายครับ
พี่
ชายผมขอถามอะไรหน่อยได้ป่ะอันนี้ถามไม่เฉยนะเป็นความรู้ครับสมมุติว่าเนี่ยผมขับมาแล้วเขามายิงผมอ่ะเขามายิงผมใช่ป่ะแล้วยิงยางผมอย่างเงี้ยแล้วผมยังไม่รู้จักเขาเลยอ่ะพวกแก๊งนั้นนะครับ
ก็ถามว่ายิงทำไม
ผมถามไปแล้วข้างหลังนี่ครับ
ไปไม่ได้นะ
แล้วผมอย่างเงี้ยผมแล้วผม
พี่แล้วดีจีแม่งเริ่มมาแล้วด้วยดิ
แล้วทีเนี้ยผมฮัลโหลครับแล้วทีเนี้ยผมถามว่ายิงทำไมเขาก็ไม่บอกแล้วเขาก็บั๊มผมรถพังนะครับ อย่างนี้ผมแทงได้ไหมครับ
เคลียร์ได้ครับ
ถ้าเกิดพวกคุณไม่ออกไปจากมุมสายตาจากบ้านเขานี้ผมก็ไปไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าเขาเป็นคนยิงยางคุณ
อยู่เพื่อนกันอยู่เพื่อนกัน
ถ้าคุณอยาก
อยู่เพื่อนกันครับตลอดไม่หรอก
ไม่โดนใบไม่อะไรใช่ไหมครับ
ไม่โดนเราซื้อเรื่องคุณเองอ่ะ
ผมยังไม่รู้จักเขาเลยนะครับ ส่วนตัว
มันจะโดนใบได้ไงมันมายิงเราก่อนอ่ะ
เขามาจอด
ไม่เขามาแกล้งผมก่อนไงเขามาชนผมก่อน
ใช่ครับ
กิ้งเป็นหมาเลย
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
ตั้งแต่ในเมืองแล้วใช่ไหมพี่
เข้า LK
ไอ้สายฟ้านกสองหัวจันวันหนึ่งมันไปขอเขา
ตำรวจไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น้องผมเป็นอย่างนี้แหละมันรู้คนอยู่ มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอกมันก็ได้แค่ซูมดูอะโทรศัพท์มันนะแบตจะหมดตอนไหนไม่รู้เลยอะ
ถือว่านี่มันรู้ดีถือว่ามันรู้ เฮ้ยยิงไหมครับฮัลโหลครับเสีย
หมั่นไส้นิดหน่อยครับ
คุณตำรวจเขาเรียกหน่วยสวัสดมาแล้วน่ะ
พลทหารอาร์ตี้หรือเปล่า
อันนี้ชื่อแก๊งเขาชื่ออะไรนะครับ
นะครับอะไรนะ
รักในรูหรือเปล่าครับ รักรู
ไปถอยออกจากแถวนี้หน่อย
อันนี้ที่มาของว่าสิงห์ ครับได้ครับ สิงห์อยู่รูหนูอยู่ตึกหรือเปล่าเนี่ย
ไปบอกมาดิตาไปบอกมาดิ
แค่ผมไม่เห็นก็พอแล้ว
เอ้ยนี่ไงลุงแม็กมาแล้วเนี่ย
อันไหนลุงอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไปบอกมาดิไปบอกมาดิ
ผมไม่บอกแล้วครับลุงอยู่ดีๆเขาก็มายิงผมก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผม
เปิดก่อน
แทงได้ไหมครับลุง เขามายิงยางรถผมมันตอนผมขับมาครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับแล้วก็บัมแล้วผมถามว่าบัมทำไมเขาไม่พูดครับ แล้วก็ยิงยาง
ก็ได้นะมันไม่ผิดอ่ะถ้ามึงไม่เปิดเขาก่อนอ่ะ
ผมยังไม่ได้เปิดเลยครับ
ก็ไม่ผิด
พวกที่ใส่ผ้าอ้อมติดปากครับคนที่ใส่ผ้ามามีไอ้ผ้าอะไรนะ
คืออย่างนี้ไว้ที่มึงจะผิดใช่ไหม
ผ้าอ้อมอ่ะผ้ากันเปื้อน
ถ้ามึงจะผิดเดี๋ยวจะบอกกฎให้ถ้ามึงจะผิดคือมึงไปเปิดเขาก่อน ในภาพอ่ะอันนั้นน่ะคือผิดถ้ามึงไปฆ่าเขาไปแทงเขาอ่ะ
เวลาเขามี story อ่ะพี่
อันนี้ยังครับลุงอันนี้ผมขับรถมาเขามายิงยางมาบัมไล่บัม
ถ้าเขาสามารถทำอะไรมึงกับมึงได้มึงก็สามารถสู้กับเขาได้เพราะเขามาเปิดมึงก่อน
เฉพาะ6คนนี้ใช่ไหมครับที่โดนเนี่ย เฉพาะ
เราโดนไง5คนไง
ใช่เฉพาะนี้ที่โดนครับ
ครับโอเคครับ
ถ้ามึงไม่ได้ขึ้นแก๊งถ้าเขารู้จักมึงว่ามึงมีแก๊งอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามึง
ผมไม่มีอะครับอยู่ดีๆเขาก็มาแบบยิง
ไม่ถ้าเขาไปสืบอะไรประมาณเนี้ยว่าแบบพวกมึงอยู่ไดมอนด์เฮดหรือว่าอะไรมึงก็จะโดนไง
อ๋อครับ
ก็เข้าไปคุยเดี๋ยวมัน
เอาไหม
เดี๋ยวกูเอง
อาหารกูจะหมดแต่เด็พี่
ถอยก่อนผมจะบอกเลยอาหารก็จะหมด
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไป
ฮัลโหลครับ
เป็นไรครับว่าไงครับว่าไงครับ
วันนี้
กองไว้หน้าบ้านมันเนี่ย
อันนี้
ขับรถอ้อล้อหน้าบ้านไปความคานนี่ควาย
อะไรลำคาญนะครับลำเอียงหรือเปล่าเนี่ย
เรามีอะไรมึงครับเรามีอะไรมึงครับไอ้เหี้ย
เนี่ยเรื่องรับอยู่เลยฮัลโหลอะไรอะอะไรอะไรหนังฟอร์มแล้วเหรอ
ทำให้มี
ทำไมไม่ไปโชว์ข้างหน้าหน่อยนะมาโชว์อะไรตรงนี้
เอาวางก็
ไม่เรา
ทำบ่อยแล้วครับทำบ่อยแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นคน
โหลเป็นอะไรอ่ะเป็น
เอ้าถามถ้าเป็นคน
ที่อ่ะ
เออ
ไอ้ที่
เออ
ตั้งตีหน้าตีก่อนไม่ได้คุยกับมึงกูคุยกับควาย
ไอ้คุยกับตัวเองเหรอเนี่ย
คุยกับมึงไง
เอาสรุปมึงคุยกับกูหรือมึงคุยกับกู
คุยกับควายมึงเป็นควาย
เอามึงคุยกับมึงหรือคุยกับควาย
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยบอกกูมันบอกมันคุยกับกูเว้ย มันฮัลโหลครับคนที่มีผ้าอ้อมติดอยู่ตรงปากอยู่ป่ะครับ
ไปฟาร์มไปฟาร์ม
อ๋อรวยแล้วครับรวยแล้ว
มันมีอะไรหน่อยให้มันมีอะไรหน่อย
รวยแล้วเหี้ยอะไรยังหนีอยู่เลย
รวยยังของซ่อมเลยไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยไปไงไป
อะไรอ่ะไม่ร้อนไม่ร้อนเป็นไรอ่ะอ๋อข้างในมันร้อนเนาะออกมาไม่ได้ออกมาโดนตีนลืมไป
ไปแถวมาทำอะไรเนี่ยไปแถวโหลแก๊งแตกเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอันนี้ออกมาโดนตีนหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ยไปเถอะไปเถอะแก๊งแตกไป
คุยกับพวกน้องข้างทาง
แตกไหนวะ
พวกน้องข้างทาง
อะไรวะแก๊งแตก
ไม่มีปัญญา
เป็นประชาชนเป็นไรเป็นไร
มีปัญญาไหมเนี่ย
ผ้าที่คอ
แก๊งไม่แตกจริงเหรอแก๊งไม่แตกจริงเหรอ
มีบ้านมีรถมีทุกอย่างรู้ป่ะพวกมึงไม่มีอะไรอ่ะฝีมือไง
ไม่
ไอ้หงอกน่ะเอาผ้าเช็ดตีนพันคอทำไมวะ
อะไรนะ
นี่มันร้อนมันร้อน
ไอ้หงอกน่ะเอาผ้าเช็ดตีนพันคอ
มันมีทุกอย่างนะมีบ้านมีรถมีอาวุธเอ้าสวัสดีครับเสียงคุ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณรอดเดือดร้อนสวัสดีครับคุณรอดเดือดร้อน
คือมึงอยู่แก๊งไหนเนี่ย
จะรอด
พี่ตีสวัสดีครับ
ประชาชนครับ
จ่ารอดไปด้วยครับเนี่ย
ประชาชนจะไปบัฟกับเขาด้วยด้วยนะ
ไม่คือเขามายิงยางผมครับมาเปิดผมก่อนเลยผมยังไม่รู้จักเขาเลยครับมายิงยางมา
ไม่รู้จักมันเลยเหรอ
ไม่ครับ ไม่รู้เลยครับพวกเขาคือใคร
แต่มันก็อยู่ตอนที่มึงไอ้นี่อยู่นะตอนที่เป็นไอ้นี่ดับเบิลเฮดอยู่นะ
ผมจำได้แค่คนชื่ออะไรนะไอ้บ๊อบบี้บ๊อบปี้น้องรักหรือบ๊อบอะไรสักอย่างนะครับนอกนั้นไม่รู้จักครับ
อันนี้มากับเปาเพื่อนเลิฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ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 
โอเคครับ
เราจะมาทักอยู่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้จุกก็มาเหรอน่ะ
มาครับมาครับ
แต่ไอ้หัวไอ้ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็มาด้วยนี่ด้านหลังอ่ะใช่ปะ
ว้ายอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรว้ายเก่งเว้ยเก่งเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาดิเอาดิเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เป็นแก๊งเราไม่สู้เราสู้ประชาชน
กูโดนละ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 
เอ้ยเอาหน่อยเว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 ้ย
ตอนเอาหน่อยเว้ยตอน
เอาหน่อยเว้ย
ลงมา
ตอตั้งตีตอตั้งตีตอ
ตอตอตอ
ไปไหนตอ
ตอตี
ตอไปไหนตอ
เลยพี่อะไรพี่แปดอ่ะตอ
ไอ้ตอนถ้ามึงเก็บ5กูเอาไปเลยล้านหนึ่งกูให้
โชว์ดิโชว์ดิมีของโชว์เปล่า
ตอไปไหนตอตอไปไหนตอตั้งตีหน่อยตอ
เลยพี่อะไรพี่
อะไรเป็นไร เอากระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ตายอ่ะ
กระจอก
ไอ้ตอนตัวบัก
ตาย
ตัวบัก
ไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนไป
อ้าวโอเคโอเคโอเคว่าเอาตัวบั๊กเหรออ๋อโอเคครับ ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับโทษทีครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับอ้าวแทงน้องกูก่อนนะโอเคครับโอเคครับโอเคเฮ้ยเอามามามา
ตอนอย่ารั่วตอนอย่ารั่วขอร้อง
โอเคครับโอเคครับ
ตอนอย่ารั่วตอนอย่ารั่วตอนอย่ารั่ว
ไม่ได้
ไอ้กระจอกมาเป็นฝูงเอากูไม่ลง
เออจะเอามึงลงได้ไงสัตว์ตัวมึงบัก
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อันนี้มาเพราะโชคช่วยครับโทษทีมาเพราะโชคช่วย
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ลองแทงดิตอนกูขอลองแทงดิบักไหม
เฮ้ยสายฟ้าตรงบักป่ะด้วยปะไม่บักนะ
อะไรนะอะไรนะเจอตมเจอตม
ตัวบักไหม
เออลบลบกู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 ลบ
ไม่มีลบ
ไอตอนดิสเลยดิสแล้วเข้าใหม่
ได้ครับลุงได้ครับ
ดิสแล้วเข้าใหม่
มันมารีอีกทีตอนไหนครับลุงผมไปหาที่หลบก่อนได้ป่ะเนี่ยหนูกลัว
ไม่มึงต้องออกแล้วมึงเข้าใหม่มึงต้องมาบวกเขาต่อ
ได้ครับได้ครับ
แล้วอะ
คนเดียวกูคนเดียวเสียงทั้งซอยอ่ะไอ้เหี้ย